เครื่องวัดค่าสะท้อนแสง ใช้สำหรับสีจราจรทุกชนิด วิธีใช้งาน กดปุ่มสีเหลืองเพื่อเปิดเครื่อง จัดเตรียมแผ่นเทสทึบแสงสีดำและวางเครื่องลงบนแผ่น กดติ๊กถูกที่สัญลักษณ์สีดำ แล้วกดปุ่ม Calibrate รอสักครู่ให้เครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นที่หลังสัญลักษณ์สีดำ นำเครื่องมาวางทับบนแผ่นสีขาว แล้วกดเลือกสัญลักษณ์สีขาว ตั้งค่า อาร์ แอล เป็น สามหกห้าจุดห้า ตั้งค่า คิว ดี เป็น สองสามหกจุดห้า รอสักครู่ให้เครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นหลังการตั้งค่า อาร์ แอล และ คิว ดี เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ให้กลับมากดที่ปุ่ม Home แล้วนำเครื่องมาวัดที่งานตีเส้นจราจรได้เลยครับ การวัดค่าสะท้อนแสงบนสีจราจรให้นำเครื่องมาวางบนสีจราจรแล้วกดเทส เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ค่าสะท้อนแสงของสีจราจร ครับผม